ทำไมเลือกสสไปแล้วพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ผมมีนโยบายจากพรรคอนาคตใหม่ที่อยากเห็นเกิดขึ้นในประเทศแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมครับ แต่พอผมได้รับเลือกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย สสทุกคนนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่นะครับ ไม่มีอำนาจหน้าที่และบทบาทในการพัฒนาจังหวัดเลยนะครับ อำนาจทุกอย่างในการพัฒนาจังหวัดเนี่ยอยู่ที่ทางรัฐราชการนะครับ และมีแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยกำกับเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบ ปี สิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะแปรยติเพื่อจะของบประมาณให้กับโครงการต่างๆในจังหวัดได้นะครับ รัฐธรรมนูญ หกสิบ นี้ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าสสคนหนึ่งคนใดนะครับ แปรยติเพื่อจะขอเพิ่มงบประมาณไปในส่วนต่างๆนะครับ มีสิทธิ์ที่จะถูกพิจารณาเพิกถอนสิทธิการเป็นสสได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาทุกท่านเห็นการอภิปรายงบประมาณนะครับ จะเห็นได้ว่าสสทำได้แค่เพียงการอภิปรายตัดลดงบประมาณ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเห็นการพัฒนาที่นั่นที่นี่ ทุกคนฝากความหวังไว้กับผมในการพัฒนาใช่ไหมครับ สสภายใต้รัฐธรรมนูญ หกสิบ นี้ทำไม่ได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือการที่ผมจะไปบอกหน่วยราชการนะครับ บอกผู้ว่าราชการจังหวัด บอกนายอำเภอนะครับ หรือไปพูดในสภา ส่วนจะทำหรือไม่ทำนั้น ผมไม่สามารถทำได้เลย อีกประการหนึ่งก็คือหน้าที่หลักของสสจริงๆแล้วนะครับ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารจริงๆด้วยนะครับ หน้าที่หลักของสสคือสภานิติบัญญัตินะครับ เรามีหน้าที่ในการออกกฎหมาย มีหน้าที่ในการถามกระทู้ตรวจสอบรัฐบาลนะครับ มีหน้าที่ในการตรวจสอบการดำเนินงานของราชการ ผ่านกลไกของกรรมาธิการ
เจอสองอย่างที่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะครับหนึ่งก็คือเจอน้ำประปาสีน้ำตาลที่ไม่กล้ามาใช้ล้างหน้าแปรงฟัน อันที่สองก็คือเจอด่านตำรวจตรวจจราจรนะครับ
แล้วก็ทำยังไงที่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แล้วก็ผลประโยชน์ของรัฐเนี่ยจะมีจุดที่อยู่ร่วมกันได้เนาะ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกจริงๆนะครับ มีภารกิจสองด้านด้วยกันที่เราต้องทำให้การเมืองดีให้ได้นะครับ ภารกิจแรกพรรคก้าวไกลจะต้องสู้เพื่อการกระจายอำนาจให้ได้ นี่คือภารกิจระดับสภานะครับ ทำพร้อมกันทั่วประเทศ ให้เกิดการกระจายอำนาจ ให้เกิดความโปร่งใสของงบประมาณ ให้เกิดการตรวจสอบการดำเนินงานของราชการ อันนี้คือภารกิจของสภาผู้แทนราษฎร ในขณะเดียวกันในระดับจังหวัดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีนักการเมืองท้องถิ่นที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นมาให้ได้ เพราะว่านักการเมืองท้องถิ่นนั้นคือผู้บริหารตัวจริงนะครับ เป็นหน่วยรับงบประมาณ เป็นคนที่จะดูแลโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคนะครับ เป็นคนที่จะกำหนดทิศทางในการพัฒนาจังหวัดได้ และเราไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นมานานกว่า เจ็ด ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ในการรัฐประหาร ผู้บริหารท้องถิ่นถูกฟรีซเอาไว้นะครับ เราไม่มีการเลือกตั้ง งบประมาณต่างๆ ถูกใช้ไปเพียงแค่เป็นทางผ่านนะครับ เราจึงไม่เห็นการพัฒนาจังหวัดในรอบที่ผ่านมาเลย เราเห็นแต่การซ่อมถนนใช่ไหมครับ เราเห็นแต่งบในการจัดอีเวนท์ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน แต่ทุกท่านครับ ทุกคนทราบไหมครับว่างบประมาณของจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะของอบจเนี่ยกว่าปีละ เก้าร้อย ล้านบาท จริงๆแล้วมันกลับกลายมาเป็นชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวพิษณุโลกได้ มันเกี่ยวข้องกับถนนที่หน้าบ้านเรา มันเกี่ยวข้องกับน้ำประปาที่เราใช้ มันเกี่ยวข้องกับขยะว่าจะมีใครจัดเก็บ มันเกี่ยวข้องกับโรงเรียนของลูกเรา เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลที่จะดูแลพ่อแม่เรา เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลก เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ การค้าการลงทุน การเดินทางสาธารณะ ทุกอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของสสนะครับ แต่เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้นะครับ จะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดพิษณุโลกนั้นจะเป็นอย่างไรขึ้นกับเราได้ใครมาบริหารจังหวัดพิษณุโลกครับ